สวัสดีค่ะ เผยอาการป่วยล่าสุดอดีตนางเอก ยุค เก้าสิบ ดา ชฎาพร คนแห่เป็นห่วง เผยอาการป่วยล่าสุดอดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ดา ชฎาพร คนแห่เป็นห่วง อดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ ดา ชฎาพร รัตนากร เผยสาเหตุป่วยล่าสุด หลังแฟนคลับถามไถ่แห่เป็นห่วงยกใหญ่ ดา ชฎาพร อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ หลังจากเจ้าตัวหายหน้าจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ๆ แต่ในโลกออนไลน์ของ TikTok เธอทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับ ให้หายคิดถึงกันอยู่เสมอ ต้องบอกเลยว่ากาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ สวยหน้าเด็กตลอด แม้จะอยู่ในวัยซึ่งขึ้นเลขห้าแล้วก็ตาม แต่ล่าสุดดา ชฎาพรได้ออกมาอัปเดตอาการของตนเอง หลังจากหายหน้าไปพักใหญ่ และแฟนคลับต่างถามไถ่และส่งข้อความเป็นห่วงอย่างล้นหลาม ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาอธิบายถึงสาเหตุอาการป่วย เล่าอาการให้ฟังว่าจากที่หลายๆคนเป็นห่วงอาการป่วยของพี่ และถามเข้ามากันเยอะมาก พี่ขออธิบายว่าจริงๆ หมอวินิจฉัยผิดและจ่ายยามาผิด พี่ก็กินยาไปทั้งหมด สี่ เดือน เอฟเฟกต์ของยาให้เกิดอาการขึ้นมา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรักษาเยียวยาตัวเอง มาจากตัวยาที่วินิจฉัยผิด ทำให้ตาบวม พี่ได้หยุดยามานานแล้ว อยู่ในขั้นตอนการรักษาเยียวยาค่ะ เท่านั้นค่ะไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรไม่ต้องห่วงค่ะ เพียงแค่เป็นช่วงยังไม่เข้าที่ ได้ทำการปรับเปลี่ยนยา ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเยียวยาตัวเองอยู่ค่ะ มีเท่านี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เป็นเอฟเฟกต์ของยาจริงๆค่ะ สี่ เดือนที่ผ่านมา เป็นปัญหาเยอะมาก แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้ว เหลือนิดเดียวเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ